ตำรวจไซเบอร์ไปบุกค้นบ้านนะครับของเก่งลายพรางนะครับแม้ว่าเจ้าตัวตอนนี้เนี่ยจะถูกศาลเนี่ยสั่งจำคุกอยู่ภายในเรือนจำก็ตามนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่เก่งลายพรางได้ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทเว็บพนันโปรโมทเว็บนั้นเว็บนี้ต่างๆล่าสุดเนี่ยนะครับทางตำรวจไซเบอร์นะครับเขาพบว่าตัวของในเก่งลายพรางเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันเพิ่มเกี่ยวกับเว็บพนันเนี่ยถึงหกเว็บไซต์ด้วยกันนำมาซึ่งการเปิดปฏิบัติการลบลายพรางนะเข้าไปบุกค้นบ้านของเก่งลายพรางและจากนี้นะครับจะมีการเข้าไปภายในเรือนจำเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับตัวของในเก่งลายพรางด้วย เนี่ยครับเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์นะครับหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับหลายนายนะครับตำรวจไซเบอร์เนี่ยเข้าไปนะครับนำหมายเรียกผู้ต้องหาส่งมอบให้นายจิรายุยิ้มอำไพหรือว่าเก่งลายพราง นะคือเข้าไปตรวจค้นบ้านเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนั่นแหละครับแล้วก็แน่นอนว่าข้อหาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะในเรื่องของอะไรหลังพบการกระทำความผิดจัดให้มีการเล่นหรือโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมในเรื่องของเล่นการพนันนะครับผ่านเว็บออนไลน์จำนวนมากกว่าหกเว็บไซต์เนี่ย นี่นะคือเขาก็ได้รับข้อสั่งการมาให้ปราบปรามสืบสวนนะบรรดาเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งซึ่งเคยถูกจับในคดีชักชวนเล่นพนัน เคยถูกจับแล้วนะครับแต่ยังมีพฤติกรรมในการโปรโมทโฆษณาชักชวนทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมนะผ่านเว็บพนันออนไลน์เนี่ยมากกว่าหกเว็บไซต์ บุคคลดังกล่าวนั่นก็คือคุณเก่งลายพรางเนี่ยนะครับทำการถ่ายภาพเคลื่อนไหวถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ สาธิตวิธีการเล่นพนันบ้าง เชิญชวนคนเล่นพนันบ้างระบุชื่อเว็บพนันออนไลน์ต่างๆอย่างชัดเจน ตำรวจเขาก็รวบรวมหลักฐานนะครับไปร้องทุกข์กับตำรวจไซเบอร์นำหมายเรียกมายังบ้านของคุณเก่งลายพราง ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี นะแล้วก็ เข้าตรวจค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวของคุณเก่งลายพรางเองเนี่ยเพิ่งจะถูกศาลตัดสินให้จำคุกในคดีเว็บพนันออนไลน์นะซึ่งปรากฏตามข่าวก่อนหน้านี้ว่ากินเลี้ยงกันโอ้โห นะคนดังอินฟลูเอนเซอร์แก๊งตัวลายเนี่ยปาร์ตี้กันเลี้ยงส่งก่อนเข้าคุก นะคือเนี่ยครับแน่นอนว่าตอนนี้อยู่ในคุกนะผู้ต้องหาเนี่ยก็ยังมีการพฤติกรรมกระทำความผิดซ้ำซากนะไม่เกรงกลัวกฎหมาย ตำรวจไซเบอร์จะเดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหากับเก่งลายพรางหรือจิรายุยิ้มอำไพ ภายในเรือนจำเป็นลำดับต่อไปนี่ครับแม้ว่าจะนี่ไปแล้วแต่พบว่ายังมีเว็บยังมียังไปพบหลักฐานเพิ่มอ่ะเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเข้าไปแจ้งเพิ่มในเรือนจำได้ครับ
เฮ้ยโอ้โหกำลังตอบจริง อยู่
เห็นไหมน่าจะมี
ผมขาว
นอนอยู่แล้วไม่ขยับนะ
เนี่ยเนี่ย
เรากดที่ไหม
นอนอยู่
เมีย ลูกน้องอืม
น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เป็นตำรวจไซเบอร์ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
อันนี้บ้านคุณจิรายุใช่ไหมเอ่ย อ่าคุณ แม่หรือว่าภรรยาคุณจิรายุคุณเก่งอยู่ไหม
คุยฟังไม่ออก
พูดพูดไทยได้ปะ
พูดไทยได้ไหม
เอาไม่คุยเลยคุยได้ไหมสรุปคุยได้ไหม
ให้พี่เป็นล่ามก่อน
คุยได้ไหมคุยไทยได้ไหม
อ่า
คุยไทยได้ไหมพูดได้ไหม
ฟังรู้เรื่องไหม
ฟังฟังได้ฟังรู้เรื่องไหม ส่งแปล
ไม่มีใครอยู่ที่นั่นไม่มีใครอยู่ที่นี่
เราเฝ้าบ้านคนเดียว
อันนี้มันภาษาพม่า
เราเป็นคน
พ
พม่าเมียนมา
พม่า
เมียนมา
ให้ใคร
call
เลยวะ
to เออโทรโทรโทร
มันต้องมันคุยไม่ได้เลยอ่ะ
Far from here owner เป็นใบ้หรือเป็นพม่าวะ
อังกฤษมันก็ไม่คุย แต่มันมันพิมพ์ได้อยู่นะภาษา
พิมพ์ได้
พิมพ์ภาษา
ครับภาษาเป็นเป็นภาษาพม่าตัวแป้นเป็นพม่า translator เป็นภาษาไทย
ส่งใครอ่ะของอาม น่าจะมี รอยรถมันจอดนิ่งๆไม่ทราบ ไม่น่าจะมีใครขยับ รอยมันขี่อยู่นะ มันจะมีคนขี่
สวัสด มุม สวัสดช่วยมุมนู้นน่ะ ถ่ายภาพ
ช็อต feel กว่าไม่เจอคนอีก
ครับ ครับผม
I know. Number, number.
โอเค
อันนี้พี่คุยกับเขาภาษาด้วยภาษาอะไร
ถ่ายภาพไว้ เดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอผมถ่าย
อ๋อ เขาได้ยินเราอยู่ใช่ไหม
ได้ยิน
มันคุยมันพูดได้มันมันเป็นล่าม ของ คนมันอยู่เยอะนะเนี่ย
สภาพในบ้านยังของใช้ปกติเลยครับ
Phone number.
มุมอย่างนี้ก็ก็ดีแต่ไม่ต้องเห็นคนในบ้าน
ครับ
เออ
สรุปว่ามันเป็นใบ้มันคุยได้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ